จักบ่ข่อจักเบอร์ทุกคน เต็ม มีตอนปลาแดก กราบสำบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมากินส้มหมากข่อเนาะทุกคน หมากข่ออยู่นา เดี๋ยวเฮาเบิ่งว่าเขากำลังขึ้นอยู่เนาะทุกคน เฮาก็เลยก่อยปลาแดกมาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าอันนั้นเนาะทุกคน เฮาก่อยมาแล้ว นี่ทุกคน ตอนนี้เฮากะถ้าหมากข่ออยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งว่ามันอยู่สูงส่ำเล นี่ทุกคน ต้นมันก็อยู่สูงขนาด ตอนนี้เพิ่นกำลังลงมาเนาะ เห็นบ่ทุกคน อยู่บรรยากาศลมแฮงขนาดทุกคน เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำเดียวว่าเพิ่นละตกบ่ โอน นี่ทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ลงมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเยี่ยมเบิ่งหมากข่อเพิ่นเนาะ
เบิ่งหมากข่อเต็มถุงเลย
นี่ทุกคน จักบ่ข่อจักเบอร์ทุกคน เต็มแล้ว เดี๋ยวเฮาไปกินนำเดียวว่ามันละเป็นแนวเลอ มื้อนี้ก็มากับบ่าวตองบ้านเนาะ เพิ่นเนาะ ฝากกดติดตามไปด้วยเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาไปหาบ่อนกินก่อน มาทุกคน มื้อนี้ก็มาสาหมากข่อกันเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาขอโตแกะก่อนจักหน่อย เดี๋ยวเฮาเบิ่งนี่ หมากข่อยั่วๆ จ้า
เห็นแล้วก็ยั่วๆ
มื้อนี้ก็มาลิ้นทุกคนเอ้ย หลังจากแล้วข้าวแล้วก็ทันได้ปั้น แล้วก็มามีโอกาสเนาะ ได้มาลิ้นนำเพิ่นนี่ มาพี้ละ นาเพิ่นพี้ละ
ก็เจ็บมือ
เป็นพี่
น้ำมันเฮาพระบาทเลย
หากินยากเด้อทุกคนเลยนี่
ตายไม่ยังแท้
เขาแต่ละวาวไปเลยนะ ช่วงนี้มากินกล่องพุ่นกลางเดือน โอ้ย ปลา
ไปไหนกัน โอ้ย มือเกิน
โอ้ย นำ นี่ทุกคน มากข่อของเฮาก็คือหลายแฮงนะ คือตอนนี้เฮาก็สิเฮ็ดส้มมากข่อกินเนาะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เฮาแกะก่อน เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ามันเป็นแนวเลอนะ
ขึ้นไปจักหน่อยนะ พักมือหน่อย ลงมากิน
โย่
พักมือก่อนไง
พักมือ ไม่ได้เอามือกิน
นะ น้ำมันเฮานี่ ก็จะกินไปเดียวบ่ได้บ่
บ่เป็นหยัง
กินมันเสียดาย ทำให้มันน้อยอกน้อยใจ
นี่พ่อเฮา
ถอย การแต่งตัวแต่ละคนซ้ำคุณมือ
ธรรมดา
พอแล้วนะ
แกะจนเม็ดนี่จังวะ
เอ้ย มันงามบ่
ก็เราเอาปลานี้ก็มีเฮามีกินแล้วอันนี้
เออ กิน
ภาพเคยฝัน เคยหวังก็พังทลาย
ขอยืม
น้ำลายนี่มันก็
มะข่อยั่วๆ พอแล้ว หวานไหม
นี่ทุกคน โอ้ เดี๋ยวทุกคน เฮามากข่อเฮาก็แกะแล้วแล้วเนาะ ให้เอาน้ำแจ่วมาเสิร์ฟดู เอาเสิร์ฟได้
เอาเสิร์ฟอ่ะ
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งนำเดียว ปลาแดะทุกคน นำปลาแดะฮวด ทุกคน
เทมันเลย
<laughs> เงี่ยงทั้งเลิกกระโตก
ตกเตะ
เบิ่งกระโตกกับทุกคน สภาพโซ่แห้ง เบิ่งบง เดี๋ยวทุกคน มีเอาตอนปลาแดะกิน
แม่กินแล้วไม่มีโบ๊ะ
บ่แล้วเอาบ่วงมา เออ ทุกคนเลย
โอ้ย ทุกคน กินผู้เดียวบุ มีโบ๊ะ น้อยใจนะ
บายเพิ่ม
เอามันเยอะแบบจะแกะใส่มือ
เดี๋ยวทุกคน ส้มแห้ง
นอนท่าเด้อ
เออ คือเหล้าบ่กินนะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่ง ส้มแห้งทุกคน หาบ่อนนั่งเจอก่อนทุกคนนะ ส้ม ทุกคน หาเบิ่ง ตอนปลาแดก อันนี้กะแบบ อุ้ย ทุกคน ส้มทุกคน วิตามิน เนี่ย ตัวทันได้แกะ นี่ ตอนปลาแดก ต่างเฮา คำใหญ่ๆ เลยทุกคน ตายทุกคนเอ้ย ได้สูดแต่น้ำมันทุกคนเอ้ย หลายแฮง ส้มทุกคน ตายบ่า ทุกคน มีผู้มากินซอยบ่เด้ ก็คือบ่าวต้องก็มีกินทุกคน ลาวแบบลาวว่ามีเยอะปานเลยนะ เพราะว่าลาวก็กินเทื่อนึงแล้วมื้อนี้นะ ก็เลยได้มากินผู้เดียวทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งในสะออน กระโตกก็สู้ชีวิตแฮง มื้อแลงมีเฮอเว้าทุกคน เจ็บท้อง ปลาแดกยั่วๆ จ้า มาเด้อทุกคนเด้อ มากินนำเดียวเด้อ เบิ่งครับเบิ่ง กินมีเม็ดทุกคน มา มาเด้อ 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 นี่ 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 โอ้ ทุกคน เผ็ดแฮง เบิ่งน้ำมัน ซามะข่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู กินผู้เดียวคือเก่า เผ็ดทุกคนนะ นี่ นี่ เอาละทุกคน คลิปนี้ก็จบพอส่ำนี้แล้วทุกคน ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยเด้อทุกคน คือซามะข่อก็ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่ากินมีเม็ดกินผู้เดียวมันหลายเกินนะ ไปแล้วทุกคน บาย